ค่ะและตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่ที่บูธ Metro System และ IBM ค่ะ ซึ่งแน่นอนวันนี้นะคะ ไม่ธรรมดาแน่นอนนะคะ IBM มาทั้งที เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันค่ะ ว่ามีอะไรพิเศษมานำเสนอในงาน CDIC 2019 ค่ะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาทักทายกันก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่วยแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ ดิฉันขวัญทิพย์กีรตินันท์นะคะ เป็นเซลล์อยู่ที่ Metro System ค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะมีความพิเศษอะไรมานำเสนอในงาน CDIC 2019 บ้างคะ
ค่ะ ต้องเรียนว่าจริงๆ แล้ว Metro กับ IBM เนี่ยเราร่วมมือกันมาตั้งนานละ
อืม
แล้วเราก็ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของ
ค่ะ
Security อยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยวันนี้ในงานนะคะเราก็จะเอาในโซลูชันของ IBM ที่ชื่อว่า IBM Trusteer มาออกนะคะ
อื ม
ซึ่งเป็นการทำโซลูชันที่เราให้ความสำคัญกับการทำธุรกรรมทางการออนไลน์นะคะ
อืม
องค์กรไหนก็ตามที่ให้ความสำคัญกับการทำธุรกรรมออนไลน์นะคะ สามารถนำ IBM Trusteer ไปช่วยเหลือ หรือป้องกันการโจมตีแบบขั้นสูงได้
อืม อ๋อมีตัวอย่างให้ดูไหมคะ
นะคะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ด้านนี้ค่ะ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าจริงๆ แล้วนะคะ ในส่วนของการทำงานของ IBM เนี่ย IBM Trusteer เนี่ยเป็นลักษณะของ Cloud Base
ค่ะ
ซึ่งเราทำเรื่องของการทำ fraud detection
ค่ะ
นะคะแบบ identity นั่นหมายความว่าองค์กรธุรกิจที่เราทำธุรกรรมทางออนไลน์เนี่ยที่จำเป็นจะต้องเอาข้อมูลลูกค้าไปเก็บไว้ทั้งบัตรเครดิต
ค่ะ
หรือเลขบัตรประชาชนหรืออะไรต่างๆ แล้วต้องนำไปทำ transaction เรื่องของการโอนเงิน หรือการซื้อของเนี่ย ตรงเนี้ยมันให้ความสำคัญมากขึ้นนะคะในปัจจุบัน ฉะนั้น IBM ตัวเนี้ยกับชื่อว่า Trusteer เนี่ยเข้ามาดูก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการโจมตีแล้วดึงข้อมูลทั้ง user หรือ password ออกไป
ค่ะ
นะคะ IBM เนี่ยเราสามารถเข้ามาช่วยดูแลได้ในเรื่องของตั้งแต่การทำ transaction ยกตัวอย่างเช่น เมื่อมีการใส่ข้อมูลของลูกค้าเข้าไปนะคะ ถ้าผู้โจมตีเนี่ยเขารู้ username เพราะเขาได้ดึงข้อมูลไปแล้ว
ค่ะ
นะคะ เขาสามารถเอาข้อมูลตรงนี้ไปกรอก ลงไปได้ นะคะ ซึ่งข้อมูลตรงนี้ถ้าเราถูก Copy ไปนั่นหมายความว่ามันเป็นข้อมูลที่หลุดออกไปละ
อา
นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการกรอกข้อมูลไป แล้วมีการใส่ password นะคะ ซึ่งแม้แต่ว่าแฮกเกอร์สามารถรู้ password แล้วด้วยนะคะ ตรงนี้ถ้าเป็นโซลูชันอื่นอาจจะตรวจจับว่าเป็นปกติเข้าด่านได้นะคะ แต่ IBM Trusteer เนี่ยเราไม่ได้ดูแค่เรื่อง username กับ password เราดูในมุมอื่นๆด้วยนะคะ ดูตั้งแต่พฤติกรรม ดูตั้งแต่การเข้าทำงาน ดูตั้งแต่ device ว่า device ที่เข้าเนี่ยเป็น device เดิมๆที่เคยเข้าไหม แล้วเอาทั้งหมดมาประมวลผลด้วย AI แล้วก็มาวิเคราะห์ ซึ่งตัว Trusteer เนี่ยค่ะบอกแล้วว่าการคีย์ถึงแม้จะรู้ username รู้ password แต่มันก็ไม่มีความมันยังไม่ปลอดภัยนะ ด้วยสกอร์ของความเสี่ยงที่ 800 ต่อ 1,000 ใช่ แล้วมันก็จะ recommend ว่างั้นการเข้าครั้งนี้เขาขอเป็น deny โดยที่เขาจะให้เหตุผลว่า มันเป็นการเข้าที่มันดูไม่ปกติ โดยที่ IP ก็ไม่ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ device ต่างๆ provider อินเทอร์เน็ตก็ไม่ใช่ provider เดิมที่เคยใช้ หรือแม้แต่การ Copy และ Paste เมื่อกี้ที่เมื่อกี้ตั้งทำพฤติกรรมเมื่อกี้ถึงแม้จะถูกต้องเป็น username และ password แต่เรา Copy และ Paste มันก็จะแปลกๆ เพราะว่าถ้าเป็นเจ้าของจริงๆ ต้องพิมพ์ใช่ไหมคะ และสุดท้ายก็คือมันก็จะระบุออกมาว่า identity เนี้ยคือน่าจะ fraud ละ เป็น pattern ที่ไม่ปกติ ฉะนั้นเนี่ยเราจะมั่นใจได้มากขึ้นในส่วนของการทำธุรกรรมทางออนไลน์นะคะด้วย IBM Trusteer อันนี้ค่ะ
โอ้โห ถือว่าสุดยอดมาก ๆ เลย ท่านใดหรือองค์กรใดที่มองหาความปลอดภัยนะคะ ในด้านการทำธุรกรรมทางด้านการเงินวันนี้นะคะ แวะมาพูดคุยกันได้นะคะที่ IBM นะคะ แล้วถ้าเกิดสนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อได้ช่องทางไหนมั้งคะ
ค่ะ ติดต่อ Metro System ได้นะคะที่เบอร์มือถือหรือว่าติดต่อกับเซลล์ของทางที่ดู solution ได้เลยค่ะที่บูธค่ะ
ค่ะนะคะเอาละค่ะก็มีอีกหนึ่งความพิเศษนะคะที่มาพูดคุยกันในวันนี้ต้องขอขอบคุณทาง IBM นะคะแล้วก็ Metro Systems มากเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ